อ่าสวัสดีครับผมมาลอง NAD นะครับ NAD นะครับ เป็น receiver T เจ็ดห้าสาม นะฮะนี่นะครับเดี๋ยวลองอ่าเสียงคร่าวๆนะครับผมนี่นะฮะนี่ลดเสียงเพิ่มเสียงนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นแอมดูหนังฟังเพลงนะครับ ใช้งานได้ปกตินะฮะตอนนี้ลองกับคู่หน้าครับลำโพง บี แอนด์ ดับเบิลยู นะฮะ นี่นะฮะอ่า ดี เอ็ม หก สอง เอส สอง นะครับเดี๋ยว surround เอ ซี จี นะครับผมแล้วก็ center ใช้ของ Jamo นะครับอ่าเดี๋ยวปรับ ปรับเป็นอ่า Dolby เนาะอ่าเดี๋ยวปรับเป็น surround mode นี่รีโมทของเขานะครับ เนี่ยฮะปรับเป็น Dolby นะ
落天
ออกหมดเลยนะฮะเสียง
令人
เนี่ยนะฮะห้าตัวนะครับผมอ่า เนี่ยนะฮะ
红
อ่าตอนนี้ลองอนาล็อกนะครับผมเดี๋ยวมาลองเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาลองดิจิตอลนะอ่ะขออนุญาตฝากร้านนิดนึงครับไลน์ Facebook นะครับช่องทางการติดต่อนะครับร้านเปิดเก้าโมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นร้านอยู่ทุกวันศุกร์ครับ นี่นะ
歌剧
อ่า
人
นี่ก็ปรับโหมดนะฮะอ่าถ้าจะเป็นอ่า movie นะฮะ อ่า music นะฮะ ลูกเล่นเยอะมาก อ่าปรับเป็นสเตอร์นะฮะ ลดเสียงเพิ่มเสียงใช้งานได้ปกตินะฮะ
与君
อ่าอันนี้ mute เสียงครับ
在
อ่าดิจิตอลตอนนี้อ่าเดี๋ยวผมไปวิดีโอห้าอ่าวิดีโอห้าอันนี้เป็นอ่า optical นะฮะ
天下
เป็นอ่า coaxial นะครับผมแล้วก็ส่วน ดี วี ดี ผมต่อไปที่ optical นี่นะฮะเสียง
歌剧
นี่ฮะสภาพสวยนะครับ
人
อ่าเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับ นี่นะครับด้านหลังสวยนะครับทุก input นะฮะลองหมดแล้วใช้งานได้ปกตินะครับผมเนี่ยครับที่ผมลองนะ coax optical แล้วก็ analog นะครับ อ่า โอเค โอเคครับผมขอบคุณมากสวยมากๆครับผมขอบคุณครับ
When she